เกรทวรินทรรีบแจงหลังดราม่าเดือดคอมเมนต์ยันไม่เจตนาเหยียดเพศ จากกรณีที่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทรปัญหาการได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพเบื้องหลังการทำงานของนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องแก๊ปจักรินที่ร่วมเฟรมกับแขวงวชิราบอกว่าเรียบร้อยไม่ต้องแบ่งจนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกทวิตเตอร์และติดแฮชแท็กเกรทวรินทรที่หลายคนมองว่าเจ้าตัวคอมเมนต์ไม่เหมาะสมอีกทั้งยังเป็นการเหยียดเพศด้วย ล่าสุดหนุ่มเกรทวรินทรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบโพสต์ชี้แจงร่ายยาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า สวัสดีครับผมเกรทครับกับเรื่องข้อความที่ผมไปคอมเมนต์น้องๆแล้วทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆคนผมไม่มีเจตนาที่จะเหยียดเพศใดๆจริงๆจากใจเลยครับแต่ด้วยความที่ผมสนิทกับน้องๆทั้งสองคนผมจึงไม่ทันระวังคำพูดไม่คิดให้ดีก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไปผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษน้องๆทั้งสองคนและขอโทษทุกคนเลยครับที่การกระทำของผมทำให้กระทบกระเทือนความรู้สึกผมอยากขอโทษจากใจอีกครั้งครับ นอกจากนี้หนุ่มเกรทยังได้มีการทวีตข้อความด้วยว่า ผมขอโทษจริงๆครับผมไม่เคยมีความคิดที่จะเหยียดเพศใดๆเลยจริงๆฮะขอโทษนุ้งแก๊ปและนุ้งแขวและทุกๆคนที่รู้สึกแย่กับคอมเมนต์ของผมนะครับแฮชแท็กเกรทวรินทร